นั่งจังซี่ล่ะครับ มันเป็นบรรยากาศดี ได้บุญเบิดทุกคน เพราะว่ามาเอาบุญบ่แห้งแล้วนั่งไสก็ได้บุญคือเก่า เพราะว่า คนมาหลายอีหลี <laughs> โรงทานก๋วยเตี๋ยวเพิ่นกำลังสิเฮ็ดกำลังสิแล้วแล้ว
คำว่าไม่ไหลไปอีก หากได้ยินแล้วขอให้คนนำมาให้
กำลังสิแล้วค่ะกำลังสิแล้วจ้า
นำมาให้คิดสิ่งใดทำสิ่งใด
ฮ้อนเนาะแม่เนาะ
หากขอที่เชิญครับสถาน
ฮ้อนก็
ร้อนออกจากหมองได้แน่นอนนี่
พ่อกับแม่ที่ขับรถกรุณาลงจากรถก่อนทางไปทางทิศตะวันออก
ฮ้อนก็อดเอาบ่เป็นหยังดอกได้บุญ มาทำบุญแล้วฮ้อนก็อดเอา
เพื่อทางที่นำสัมภาระไป
นี่ครับขมักเขมิ้นอยู่ครับ
กัน
ว่าหันกับโรงทานขนมจีนมันก็เบิดไปแล้ว
ก็คุณพ่อที่ขับรถมา ต้องขออภัย
คนเขาคิ้วหลายแห้ง
เนื่องจากเส้นทางของ
นี่ครับ
วัด
บ่แม่นเจ้าเก่าอีกบ่นี่ขนมจีนเนี่ยร่วมกันเลยบ่นี่
กราบพระนาครับพระคุณท่านกราบพระ
มาก๋วยเตี๋ยวครับ
และ
รอบแรกก็แจกขนมจีนไปแล้ว ต่อไปก็เป็นก๋วยเตี๋ยว
แล้วค่ะใจเย็นๆแซ่บหลายนะคะ
แม่นบ่ โอ้จนเบิดถาดนี่กันเลย ก็ขายดีที่เขาเห็นว่าขายดีด้วยนี่มันเบิดถาดนี่
เพิ่นให้อยู่น้ำบุญ ขนมเพิ่นบ่ค่ะ
ตำเร็วๆนี่เด้อตำสมเด้อขายดีแห้งเด้อ
สำหรับห้องน้ำด้วยครับเด้อ ห้องน้ำพ่อแม่ครูบาอาจารย์เดินตรงไปในป่าเลยนะครับมันจะมี
ครับเพิ่นแจกขนมจีนครับต่อแถวยาวเลย
อ่ามันจะมีป้ายอยู่นะครับส่วนของญาติโยมก็
เออเป็นระเบียบดีแห้ง
ทางเข้าขวามือก็เดินไปเลยนะครับมันจะเจอห้องน้ำส่วน
ขนมจีน ขนมจีนน้ำยาอย่างเนาะครับเนาะ น้ำยาปลาครับนี่ครับเจ้าภาพเพิ่นแจกแล้ว
กับข้าวที่เราจะถ่ายก็เจริญพรได้
เขาแถวเป็นระเบียบดีแห้ง
ได้เดินทะลุไปเลยเดินทะลุ
เออเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ
ที่นั่งไปเลยก็กราบนิมนต์นะครับพ่อแม่ครูอาจารย์ได้
นี่ดิไปเลยนี่นี่ส่วนไปหมดนี่ ไปอยู่บ่วันที่สิบแปดวัดป่าสายวัดป่าคือเก่า กับคนละบ้านก็ไปคือเก่าอันตัวที่เป็นหยังไปเอาบุญเนาะ
อยู่อำเภอพายุอยู่พายุ
พออยู่มันก็บ่เป็นหยังมันก็สีเกตคือกันนั่นล่ะ
ค่ะค่ะ
ไปหม่องใดสิได้บุญนำกันไปโลด ไปเบิ่งแถวพุ่นเนี่ยเป็นหยังเป็นแนวใด เขาแถวเขาแถว เออ มันบ่เป็นแถวเพิ่นก็แจกบ่ถูกแล้วบัดนี้ เพิ่นก็เพิ่นก็อยากให้เพิ่นทุกคนนี่ดอกเพิ่นว่าแจกก็แล้วแต่ว่าเพิ่นก็อยากให้เขาแถว เพราะว่ามัน เพิ่นบ่ฮู้จักสิให้ไผน่ะเดี๋ยวก็ว่าก๋วยเตี๋ยวอีก เขาแถวให้เพิ่นแน่ เพิ่นมาเพิ่นแจกเบิดทุกคนอยู่แล้วล่ะแต่ว่าถ้าบ่ครบคนก็อย่าว่าเพิ่นเด้อ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ฮู้จำนวนคนมาคือกัน ครับครับเออเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าไผได้บ่ได้นะ
เพราะว่าต้องต้องรับท่านนี่ละย่างออกท่านนี้
แม่นเพิ่นบ่ฮู้ว่าไผได้บ่ได้
ไปนำไปนะ
เพิ่นก็อยากให้ได้เบิดทุกคนนั่นล่ะ
มันเข้าแล้วมันแล่นไป ไปน้ำเอาดอก
สองแถวต่อลง เออสองแถวต่อลง สองแถวต่อลง สองแถวก็ได้
นี่ทางนี้
สองแถว
นี่นี่กูห่วงหลานหน่อยกู บ่แม่นว่ากูเอาแล้วกูบ่ได้เอา
อันคนบ่เข้าใจมันจะแม่น